นะโมตัสสะพะคขวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคขวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคขวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมมหาลาโภโชคะวันตังเอหิจงมาธนะปาตันมากะมาอย่างอัคคโต ปารติโยว,วันทิตตวานะมามิหังโอมหาลาโพโชคะวันตังเจหิจงมาธนะปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยว,วันทิตตวานะมามิหังโอมหาลาโพโชคะวันตังเจหิจงมาธนะปาตัง มากะมาอย่างอักขโตปารติโยว,วันทิตตวาณมามิหังโอมหาลาโพโชคะวันตังเอหิจงมาทะนะปาตังมากะมาอย่างอักขโตปารติโยว,วันทิตตวาณมามิหังโอมหาลาโพโชคะวันตัง เียิจงมาธนะปาตันมากะมาอย่างอักขโตปาระติโยวันทิตตวานะมามิหังโอมหาลาโพโชคะวันตังเียิจงมาธนะาปาัตันมากะมาอย่างอักขโตปาระติโยวันทิตตวานะมามิหัง โอมหาลาโภโชคะวันตังเอหิจงมาธนะป่าตังมากะมาอย่างอักขโตปารติโยวันทิตตวานะมามิหังโอมหาลาโภโชคะวันตังเอหิจงมาธนะปาตังมากะมาอย่างอักขโต ปาระติโยว,วันทิตว,วานะมามิหังโอมหาลาโภโชคะวันตังตอหิจงมาธานะปตังมากัะมายงา